สวยนะเราอะ โอ้ยงามเพื่อนนะเพื่อนนะ บ่มีย่าน <laughs> ได้แล้ว ไปแล้ว เก็บเห็ดอีกแล้ว เห็ดมันปูฝรั่ง ตำไทย หน้าหนาวกำลังมา เห็ดก็กำลังจะหมด ดอกกำลังงามเลย พอดีงามเลยแบบนี้โอ้ย อยู่ในหญ้าจ้ะ อวบอวบ อึมอวบอวบ ได้ฝน อ้อย อยู่ในหญ้า โอ้ยแตกซ้ำ งามดอกนี้งามเลยจ้ะ โอ้ยเกือบ สวยเลย อยู่ใกล้ๆกัน เกือบบ่เห็นจ้ะ กำลังงาม เกือบพลาด ดอกสวยๆ อยู่ใต้หญ้าจ้ะเห็ดขึ้นบ่ได้ หญ้าหก นี่ อ๋ออยู่ในหญ้าดิ ดอกใหญ่มาก ปาดใหญ่ เหลือตาเพิ่นนะนี่ สุดๆค่ะ เหลือดอกเดียวพอหรอว่ามีหมู่เลย นี่ผลงานวันนี้ค่ะ เจอดอกใหญ่ๆงามๆค่ะ มืดฟ้ามืดฝนมาแล้ว กระรอก โอ้ยงาม เพิ่นขึ้นไปเก็บตกหมากอีหยังวะเนี่ยหมากทั่ว สวัสดีกระรอกน้อย <laughs> อ้าวเหรอ สวยนะเราอะ โอ้ยงามเพิ่นนะเพิ่นนะ บ่มีย่าน งามงามค่ะ อุ๊ยขาขาด ว้าว เฮ้ยตัวแสบ ตัวแสบ วันนี้รอนะเนี่ย วันนี้รอนะครับแมนยู ทำอะไร กินอะไรกินหญ้า เรื่องนี้สิ ไปดอกหน่อยค่ะ โอ้ย อยู่นี่ข้างๆกันดอกบักไง โอ้ยเกือบไม่เห็น เกือบไม่เห็นอยู่ใกล้ๆกันเลย โอ้ยเหลือตาครั้งที่แล้วด้วยเนี่ย โอ้ยอยู่ข้างๆกันจ้ะ นั่น สังเกตก็บ่เห็นมันอยู่ในใจหญ้า เกือบเกินกินละ เกือบเท่าไปเกินละ แต่ก็พอได้ครับ สวยๆเลยค่ะ กำลังงาม เห็ดยังออกไม่หยุด ยังไม่เก็บเรื่อยๆ ย่างมาแถวนี้นะบ่เห็น นาย ไปไกลๆอย่ามากวนเห็ดสวย ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามาอุ้ยหักซ้ำ ครั้งที่แล้วบ่เห็นนะ โอ้ยเฒ่า เฒ่าก็ยังกินได้อยู่จ้า พี่ ผุนล่ามไปทางผุน แม่อุ้ยนั่นอุ้ยคอหักแล้วนี่นะ อ่ะคอหักซ้ำจับบางยานี่ อุ้ยดอกบางงาม ไอ้ เห็บกัดเธอละบัดนี้ อาบน้ำอีกอะกลับบ้านนะ ป้าขาสามดอกนี่ ไหน อย่ามาเหยียบเห็ดกัน นี่นี่ก็ขาใหญ่ แมนยูยา อ่อน อย่าไปอนอ้ว <laughs> อย่าไปยุ่งกับเห็ดของซันโอ้ยนาย ฮัลโหล เหนื่อยไหมครับ แล่นปลาแตก ยังหลงมาอยู่โอ้ยเหยียบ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 ตัวแสบ เก็บมา เก็บมาไหมเก็บเป็นไหม นู่นอีกแมนยูอยู่ตรงนี้ครับนี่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  นี่ด้วย ไปไหนนู่นนู่นอยู่ข้างแม่ ทำอะไร อยู่ไปไหน แล้วก็เห็ดผึ้ง ใกล้ใกล้ใกล้ๆเห็ดเหลือง โอ้ยนี่ไงกำลังขึ้น อายุเนี่ย แล้วก็ดอกนึงอยู่ตรงนู้น กำลังออกตรงนี้ค่ะ อีกนิดหน่อย สีสวยไหมคะ อุ้ยงาม นู่น อุ้ยนี่นี่นี่ นี่แมนยูสวยตรงนี้ งามๆเลยนี่แมนยูนี่ นี่ครับ แมนยู เห็นเห็ดบ่ บ่เห็นเห็ด ตัวแสบ ว้าว งาม